แล้วกูก็วิ่งไปแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเช้าอยู่
เมื่อวานเราได้เจอกันปะฮะ
เจอสิ
โอ้พี่ขยันกันเหมือนกันเนาะ
อ๋อเราก็เหมือนกันนะ
<laughs> ลากตัวเองออกมา
ไปแล้วนะ
ครับผม
อาทำวันนี้มาร่วมงานกับน้องรายการดูแล
ครับผม ก็ได้มากครับ
สำหรับผู้ชายสุด
เป็นงานดาราวันนี้
เป็นดาราวันนี้
<laughs> ดูไปอยู่กับเขารู้สึกแปลกๆมากเลยฮะลายเต็มตัวอย่างผมเนี่ย
เอา เราก็ gentleman หนึ่งคน
ใช่ครับ Gen Z อยู่แล้วครับ
เออ
C กี่โมง
อ่ะสำหรับการแบบว่าดูแลตัวเอง
<laughs> ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับ คน
คือดูเหมือนผมไม่เอาอะไรเลยแต่ว่าผมก็ดูแลตัวเองอยู่ครับ
โอ้ยเราสุขภาพหนังหน้าดีนะ
ใช่ใช่เพราะผมดูแลตัวเองอยู่ครับผมก็มีการทาครีมบ้างแล้วก็ออกกำลังกายประจำครับใช่
เออ เป็นแบบว่ามันต้องเวอร์ชั่นไหนสำหรับธามไทเพราะธามไทดูเป็นคนแบบเฮ้ย เราแบบว่าเหมือนจะไม่บำรุงแต่เราบำรุงนะ
คือจะมี routine ของตัวเองครับเช่นแบบเหมือนทาครีมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ไปครีมกันแดดใช่ครับแล้วก็ออกกำลังกายครับ
เออเราก็เป็น feel แบบว่าผู้ชายที่หลายผู้ชายหลายๆคนเขาแบบว่า มีคนเป็นแบบว่า
เหรอฮะ
ต้นแบบในการแบบว่าสไตล์
เออเป็นตัวอย่าง
โอ้พี่ก็พูดเกินไป
เท่ๆ cool
พี่ก็พูดเกินไป
ๆเออนี่อวยปะ
<laughs> อวย
อวย เออเป็นรู้สึกไงบ้างพอแบบเอ้ยเราก็เป็นหนึ่งในไอดอลผู้ชายที่แบบว่าเขา ชื่นชอบคุณในแบบสไตล์ในการดูแลตัวเองในอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าเหมือนสมัยเด็กๆเราเป็นผมเป็นกามิไงส่วนใหญ่จะมีคนตามจะเป็นผู้หญิง
เออ
พอโตขึ้นมามีคนตามผู้ชายก็รู้สึกว่าเฮ้ย สำเร็จแล้วครับ
เออเวลามันผู้ชายมาชมเฮ้ยนายเท่ว่ะอะไรเงี้ยมันรู้สึกไงบ้าง
ปกติเขาไม่ค่อยพูดกันนะพี่พูดถ้าผู้ชาย
เออ
<laughs> เฮ้ยนาย
เฮ้ยเท่ว่ะ
เอ้ยนายมึงหล่อว่ะ <laughs> ไม่น่าพี่เขาไม่ทำกันแบบนั้น
เออ มัน มันแปลกเหรอ
มันแปลกๆมันแปลกเออเขาว่าส่วนใหญ่ผู้ชายนะถ้าชอบเขาจะชอบอยู่เบื้องหลังแบบเฮ้ย
เออ เอ้ยชิเอ้ย
เออชอบเอ้ยเพลงเองเจ๋งว่ะเออ respect ว่ะเออใช่
respect respect เออ
แต่จะมาเดินแบบ
อุ้ยเท่ว่ะเออ
นายหล่อว่ะอย่างเงี้ยมันไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
มันแบบว่า
ไม่น่าใช่น่าจะแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อนพี่
ผู้ชาย
เออ
เอออะกับการมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นอะไรที่แปลกมากครับเป็นการเป็น
อืม
Hit Me Up ที่เช้าที่สุดในชีวิตผมแล้วครับ
โอ้กี่โมงเมื่อกี้ระบุเวลาหรือเปล่า11กว่ากว่า
ใช่เป็น Hit Me Up ที่เช้ามากๆเลยครับนี่เช้า
ใช่ แล้วเราโอเคไหม
โอเคครับตื่นเลยทีเดียว เปียกเลย <laughs> ทีเดียวตื่นเลยออกกำลังกายตอนเช้ามาเลยครับ
เออดีนะเขา
มันสนุกดีเป็นงานอะไรใหม่ๆครับไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้
request มาสองเพลง
ใช่ครับ
เออ
อย่างน้อยให้คนได้ฟังเพลงบ้างก็ยังดีครับได้โปรโมทเพลงหน่อยครับผม
เออเอาล่าสุด
เพราะร้องแทบตายเขาดูอย่างเดียวเลยครับไม่ฟังเลย
อ่ะล่าสุดกับการเปิดตัวไปแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม
ว่าจะคุณก็คือหนึ่งใน guest ของคอนเสิร์ตคุณแบมแบม
ใช่ครับ
เออ เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวอะไรไว้บ้าง
อืม โอ้ยเขามาซ้อมเต้นกับผมหลายวันแล้วฮะ
โอ้
เขาพร้อมมากเลยคนนั้นอะ
เหรอ
ชวนผมไปไหนทุกวันเลยมันว่างเหลือเกิน
เขาอยู่ไทยตอนนี้
อยู่ไทย
<laughs> ใช่เขาชอบครับใช่
เออ
เขาชวนไปไหนบ้างอาทิเช่น
ส่วนใหญ่ก็ไปโบว์ลิ่งเล่นโบว์ลิ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่แล้วก็มีซ้อมเต้นซึ่งนัดซ้อมเองด้วยนะฮะ
เออ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแดนเซอร์ไม่ได้เกี่ยวกับค่ายเลย
ไม่ลงคิวด้วย
บอกผมอยากซ้อมอยากซ้อม แล้วเราก็จะรีบไปไหนวะ
เออ
เอ้ยเดือนนี้นี่
ใช่ครับเขาเต้นเก่งอยู่แล้ววันเดียวก็ได้แล้วฮะ
อ่า เออ
อืม
แล้วเราล่ะเองเราต้องเตรียมความพิเศษยังไงบ้างสำหรับธามไท
วีตอบไม่ได้แต่ว่า เอาเรื่องอยู่ครับ
ฟิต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 ร่างกายเพราะว่า stage ดูจากผัง stage เขาแบบว่า เป็นแบบ
ใหญ่มาก
stadium
ใช่ครับผมอุตส่าห์ต้องวิ่งงานเพื่อเขาเลยนะฮะ
เออ ใช่
ใช่ ผมก็บอกผมมีงานนะ
เออ
วิ่งสิ
วันนั้นน่ะเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้ามันทัน
ต้องทันครับเพราะมันกำชับผมมาแล้วครับ <laughs> ไม่ทันไม่ได้ครับ
ก็คือคิวชนก็วิ่งสิ
ใช่
ก็คือคำตอบของน้องง่ายๆเลย
นี่ เขาเป็นศิลปินระดับโลกอะเนาะเขา
เออ
อยากได้อะไรต้องได้ครับ
เออ
เขามี request อะไรคุณไหมเป็นพิเศษ
ใช่ครับ อย่างแรกที่เขาคุยเลยคือคำเดียวเลยว่าอย่าเทนะ
อืม
ทำไมเรามีสิทธิ์เทสูงเหรอ
เขากลัวเหรอ
อ๋อเคยเทไปแล้วครับ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าไปกินข้าวกัน
อ๋อนึกว่าเทงาน
คุณจะเป็นศิลปินระดับโลกได้คุณต้องเทศิลปินระดับโลกมาก่อน
โอ้
เออ
แบบมันโดนเทมาแล้ว
เออ
นับภาษาอะไรกับคอนเสิร์ต
พี่อย่าเทผมนะพี่อย่าเทนะ
โอ้ย
ผมไม่เทหรอกงาน
เออแสดงว่าไปสร้างภาพจำการเทไปให้เขาแล้ว
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเราไม่สะดวก
ก็ต้องแคร์
<laughs> ไม่สะดวกแล้วไม่ไป
เออ
จริงๆกับการไปขึ้นคอนเสิร์ตให้เขาเรามีต่อรองอะไรกับเขาไหมถ้าแบบเราไป
ครับผม ผมคิดว่าผมกำลังจะต่อรองไงครับตอนนี้ยังไม่ได้คิด
การดูแลหลังเวที
สิทธิพิเศษเหรอ
property สิทธิพิเศษต่างๆเราจะเอาอะไรบ้างจากเขา
ผมว่าผมอยากจะบอกเขาว่างานนี้ผมจะไม่เดินเข้าไป
อืม
ผมต้องลอยเข้าไปเท่านั้น
หรอ
ใช่ผมจะไม่ขยับขาเลย
จากไหน ลอยจากไหน
ผมจะลอยตั้งแต่จอดรถลงมาแล้วผมจะลอยขึ้นไปเลยจนกระทั่งโชว์ผมจะขยับขาตอนนั้นทีเดียว
อันนี้คือ request
ใช่ครับ
จากธามไท
ใช่ใช่
คุณว่าคิดว่าเขาจะทำให้ไหม
มันต้องแบมแบมลงมารับเองด้วย
อู
โอ้
้
ใช่
เอางั้นเลย
แล้วมันมาเราที่ไหนนะครับ
ถ้าไม่แบบถ้าแบบไม่เดินออกมา
ผมก็จะไม่ลงจากรถ
เออ
ไม่ได้ดูโชว์แล้ววันนี้ ไม่ได้เริ่มคอนเสิร์ต
ก็คือจะอยู่อย่างนั้น
ไม่ได้เริ่ม
ก็จะดึงเชนอยู่อย่างนั้น เออ
มันเป็นการขอให้ช่วยขอให้เราช่วยแล้วไงคราวนี้ตาเราแล้ว
เออ
อืม
มีแบบว่าต้องฟิตหุ่นฟิตนู่นนี่นั่นไหมเพราะว่าแบบไปคอนเสิร์ตแบมแบมเขาแบบต้องแบบ
มีต้องฟิตครับเพราะเขาก็ฟิตอยู่เหมือนกันครับใช่
เออ อาจจะแบบเปิด
ไปจับมาแล้วเขาก็ฟิตอยู่ครับ
โอ้ แค่ไหน
แขน
อ๋อ แล้วเราล่ะฟิตแค่ไหน
ก็ในระดับหนึ่งครับ
เออ
ใช่ช่วงนี้ทำงานเยอะก็บ้างครับ
มันจะมีแบบว่าให้คนให้แบบแฟนๆแบบได้กรี๊ดบ้างไหม
ผมว่ามีอยู่แล้วครับแค่เขาขึ้นมาก็กรี๊ดแล้วฮะ เขากินน้ำก็กรี๊ดแล้วครับเอาจริงๆนะผมว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
หมายถึงเราอ่ะจะไปตก
แล้วคนจะกรีดเราไหม
แฟนๆแบมแบมไหมไปให้เขากรี๊ดเรายังไงบ้าง
อ๋อ อันนี้ตอบยากเลยครับ
เออ
อยู่ที่เขาชอบไหมหรือเปล่าดีกว่า <laughs> อันนี้ต้องถามเขาแล้วไม่น่าจะอยู่ที่ผมแล้วพี่ผมว่า
เอ้ยแต่เราก็แบบน่าจะแบบ
เรา
เราทำเต็มที่เราทำเต็มที่อยู่แล้ว
test นะ เออ
จริงจริงๆเรามีเราเช็คกระแสบ้างไหมตั้งแต่ที่แบบเรามาคุยเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย feedback
ด้วยความมันดีไหม
เนี่ยเออ
มีบ้างครับแต่ไม่อยากเช็คเยอะเพราะถ้าเช็คเยอะเนี่ยแบมลบ Twitter ไปแล้วตอนนี้
<laughs> ทำไมอะ
<laughs> ไม่รู้มัน บอกอยากเล่นมากเล่นมากเป็นไงล่ะลบไปแล้ว <laughs> เออ
ไปเลย หนีไปเลย เออ
ใช่บอกว่าทำใจสบายๆอยู่เมืองไทยต้องสบายๆสิวะเออ
เออ อันนี้คือคำที่ทำไทม์บอกนางใช่ไหม
ใช่ครับอยู่นี่สบายๆชิว
แสดงว่านางค่อนข้างที่จะแบบ เช็คชอบเช็คชอบอ่านชอบดู
ๆมันชอบเล่น Twitter ครับ Twitter เขาโหดอยู่แล้วอืม
ที่ทำขอด้วยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริงๆรูปแบบการโชว์มัน
เออของเราต้องปรับเปลี่ยนไหม
ต้องเปลี่ยนไหมครับ
สำหรับไทม์
ณตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าหลักๆแล้วคือแบมทำเองทุกอย่างเลยคือต้องถามเขาเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า
ผมรอตามอย่างเดียวอยู่แล้วผมรอซับเขาเสมอ
เอออ่ะแล้วใน
เออ
เขาบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนกับผมก็เปลี่ยนตอนนั้นได้เลย
ส่วน อ่า
เออ เราเป็นมืออาชีพ
ไม่ฟลิก
เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตครับผมร้องครึ่งเพลงกันมั้งพี่
อ๋อ
เอา
ไม่น่าจะมีผมเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
เอาเขาเผื่อแบบมีเพลงอื่นของตัวเองบ้างนี้ไม่มี
เราพอดีเราเป็นศิลปินมานานแล้วครับคือมันแป๊บเดียวมันก็ได้อยู่แล้ว
ก็คืออยู่ที่ไหนก็เป็นศิลปินได้
อยู่ที่เขาเลยแต่จริงๆคือแบมเขาทำทุกอย่างจริงๆคือต้องรอเขาเคาะเลย
เออ
เช่นงานแบบ listening party เขานั่งดูทุกอย่างว่าตอนเดินเข้าไปต้องมีเพลงเปิดนะอะไรเขาดูทุกอย่างอยู่แล้วต้องอยู่ที่เขาเลยว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงหรือเปล่า
อ่า
แล้วในส่วนของงานเราล่ะคะต้องปรับรูปแบบโชว์อะไรไหม
งานของไทม์เองอะ
งานผมจริงๆไม่ต้องปรับเยอะครับเพราะว่ามีแต่เพลงช้าอยู่แล้วครับ
เออ
เป็นเพลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี
มีเดียม
เออเป็นมีเดียมช้าอยู่แล้วครับไม่ได้เป็นสนุกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับอืมเพราะคนไปก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงผมอยู่แล้วด้วยครับ
เออเออเออ เขาดูอะไร
นั่งเงี้ย
เฮ้ย
อยู่แล้วครับเขาไม่ได้ฟังเพลง <laughs> อยู่แล้ว
รอยฮิมีอัพอย่างเดียวเลย
แหกปากแทบตายครับไม่ฟังอยู่แล้วครับ
เออ แล้วเขาดูอย่างนี้
ไม่รู้รู้จักหรือเปล่าเขา
อุ้ย
มีนะครับผมเคยไปถามว่ารู้จักปะเนี่ย จริงใจเกิน <laughs> ไม่ต้องจริงใจขนาดนี้ก็ได้
เออเอ้า
อืม
มีคนฝากมาถาม
ครับ
วันเกิดโฟแล้วเรามี happy birthday ไปเลยปะ
เออมี happy birthday
เขียนไปแล้วครับให้ไปได้40 ปีไปแล้วครับ
ทักไปส่วนตัวหรือว่า
เกือบแสยิตแล้วนะ แต่ยัง
เออ
<laughs> กูโดนอีก
ใช่
ใช่ครับมีนิดหน่อยครับก็มีแค่ในนั้นนะครับ
เอา happy birthday ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาอยู่ครอบครัวเขา ใช่
มี gift ไหมของขวัญใด
อุ้ยผ่านมาหลายปีแล้วพี่
ๆไม่ต้องหรอก
ไม่น่าต้องกิฟแล้วมั้ง
หรอ
ต้องหาผัวให้เขาอย่างเดียวแล้วนะ <laughs> นั่นน่าจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
หรอ
<laughs> ใช่ครับ
มันก็ยังเป็นคนแบบเออความสัมพันธ์เลิศๆนะ
<laughs> เออ
สำหรับเราอ่ะ
สำหรับผมใช่ครับสำหรับเขาอาจจะแบบ
อืมอืม
จริงจริงๆตั้งแต่ที่เหมือนคนลุ้นอยากให้กลับมา return คือจริงๆการคุยพูดเล่นหน้าโซเชียลมันยังเหมือนเดิม
ไม่เคยเจอเลยครับหน้าเนี่ยแต่โซเชียลผมก็ยังด่ากันเหมือนเดิมครับ
อืมก็คือทุกอย่างก็ยังคุยเล่นยังอะไรเหมือนเดิม
อืม ใช่ครับใช่ครับแมวผมก็ยังอยู่ที่เขาเหมือนเดิมครับ
เออ
อืม
ก็ยังคง
ก็ยังคง
อืม
เขาในวัยที่โต
ไม่ไหว
โอ้ยพี่ในวัยอะไรพี่พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะวัยอะไรอ่ะ
ขึ้นแล้ว เขาในวัยที่โตขึ้นไงเออเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมหรืออยากจะแบบเออเป็นห่วงอะไรเขา
อืม เขาไม่น่าต้องห่วงผมน่าจะต้องห่วงตัวเองมากกว่าจริงๆแล้วนะครับ
เพราะ เพราะอะไร
เขาดูมีความสุขอยู่แล้วผมใช้ชีวิตเยอะนะผมใช้ชีวิตหนัก
อ๋อ
ใช่เขาไปเที่ยวเพลินเลย
เออ
ไฮโซเขาอะ
เออ
อืม
เขาก็จะคอยมีเราเป็นแบบว่า
เป็นคนคอยให้กับพลังลบ
คอยระบาย
ให้พลังลบตลอด
<laughs> คือเราไปเติมพลังลบเขา
<laughs> เออใช่พอเห็นเขามีความสุขมากๆเราก็ต้องลบแล้ว
จริงปะ
เดี๋ยวมันจะไม่ balance ครับ
มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงเหรอ
ชีวิตเราจะไม่ balance ครับผมเติมพลังลบให้ทุกคนแล้วส่วนใหญ่
ถ้าวันวันหนึ่งที่เขาเออวันวันที่เขายิ้มได้เราก็จะคอยไปเติมแบบ
ให้เขาบึ้งลงมาหน่อย
ให้
ใช่
<laughs> สนุกไหม
<laughs> สนุกครับ
เอาดีๆความสัมพันธ์เนี้ย
สนุกครับแต่จริงๆผมด่าทุกคนปกติ
อ๋อ
ใช่
ไม่สนนะ
<laughs> เออ
ไม่สนนะใคร
ใช่ครับ มันความคิดมันแล่นครับ
เออ
เพราะเสียงในหัวมันดังไปหน่อยครับ
ก็เลยพูดไปเลย
ออกตลอดเลยครับ <laughs> ใช่
โอเค
ขอบคุณ
นี่ได้อะไรบ้างครับเนี่ย
happy
อ๋อ
สนุกสนาน
ได้ครับ
ได้คุยได้คุย
นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้ำ
ขอบคุณนะ